Perhatian.
ครับสวัสดีครับ ผมชื่อจิรกิจลีลาลุ่งนะครับ ปัจจุบันก็ทำงานเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยนะครับอ่ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ตอนนี้ก็จริงๆจบปริญญาเอกแล้วนะครับอ่าในสาขาทางด้านวิทยาศาสตร์ แต่ว่าเราได้มาได้มาเรียนรู้อ่าได้มาเรียนหลักสูตรปริญญาโท ซึ่งมาเป็นหลักสูตรของ เอ็ม บี เอ ซึ่งคิดว่าตัวเองเนี่ยได้ได้เรียนรู้ในระบบของ ADVEX เนี่ยทำให้เปิดมุมมองใหม่ แล้วก็ในอ่าการเรียนเนี่ยได้เจออาจารย์ที่หลากหลาย โดยเฉพาะอาจารย์ต่างต่างประเทศเนี่ยท่านได้สอนแล้วก็มี ADVEX มีระบบการเรียนรู้ที่ดีมากเลยนะครับ แล้วก็ทำให้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับในเรื่องของการเรียนอีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งแตกต่างจากที่อื่นนะครับ ความรู้อาจารย์จะมีให้มากเลยนะครับ ทีนี้การเรียนของที่นี่สนุก แล้วก็อาจารย์เป็นกันเองมากนะครับ เราไม่เครียดเราสามารถเรียนนอกเวลาได้ทำให้เราสามารถทำงานได้ แล้วก็เรียนไปด้วยกันได้นะครับและสิ่งสำคัญคืออ่าหลักสูตรนี้ทำให้อ่าเราได้เรียนรู้อะไรมากมาย โดยเฉพาะนำมาใช้ในงานจริง ๆ แล้วก็เราก็นำไปใช้ในชีวิตจริงๆด้วยครับ ก็จริง ๆ สุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณ ADVEX แหละที่เป็นคนที่เปิดประตู ยิ่งใหญ่เลยที่ทำให้ตัวเองได้มาสัมผัสเรื่องของการจัดการธุรกิจ แล้วนำไปใช้ในเรื่องของการการสอนในเรื่องของการทำงานได้ด้วยนะครับ อันนี้คือเป็นสิ่งที่เราอ่าประทับใจในการเรียนคอร์สนี้นะครับ และสิ่งสำคัญสุดท้ายก็คือต้องขอบคุณที่เราได้ได้ได้รางวัลเป็น the best student ซึ่งอันนี้จริงๆ แล้วเกิดจากการที่เราได้ได้เรียนรู้นะครับจากอาจารย์แล้วก็จริงๆ เราได้ทักษะโดยเฉพาะการสื่อสารภาษาอังกฤษ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากในในยุคปัจจุบันนี้นะครับผมก็อยากให้ทุกคนมามาลองเรียนรู้ดูนะครับว่า หลักสูตรนี้ดียังไงที่ว่าทุกคนจะอ่าเรียกว่าในการปรับปรุงตัวเองแล้วก็ทำให้ตัวเองขึ้นอีกระดับหนึ่งอย่างแน่นอนครับผมแตกต่างไปจากที่เราจบมาจากปริญญาเอกเลยตรงนะครับ ก็ขอบคุณอย่างมากนะครับผม